สวัสดีครับ ผมชื่อ บีเอ นะครับ เป็นเจ้าของร้าน Melbourne Story ครับ ร้านเราก็จะเป็นร้านกาแฟสไตล์ออสเตรเลียนะครับ เราก็พอดีผมไปอยู่ที่ออสเตรเลียมาประมาณ 7 ปีนะครับ ไปทำงานที่บริสเบนมาก่อน 1 ปี อยู่ที่ซิดนีย์ 2 เดือน ก็ไปอยู่เมลเบิร์นเกือบ 6 ปี เราก็จะพยายามนำกิมมิคต่างๆนะครับ ของที่ออสเตรเลียไม่ว่าจะเป็นรสชาติสไตล์การแต่งร้าน หรือว่าสิ่งที่เขาพูดสมมติอย่างเงี้ยสมมติว่าเวลาเราทำงานเนาะหรือว่าเราอยากคุยกับคนออสเตรเลียเราควรจะคุยเรื่องอะไร เราก็จะพยายาม แทรกไว้ที่ร้านของเราเล็กๆน้อยๆนะครับ
เปิดคอร์สกาแฟเพื่ออะไรครับ
อ๋อ เงิน ผมก็มีประสบการณ์ที่เยอะสมควรนะครับ ที่อยู่ที่ออสเตรเลียเนาะอยู่ทั้งหลาย ๆ เมืองเลยแหละ ผมก็รู้ว่าโอเคไอ้คนที่ออสเตรเลียเนี่ยเขาต้องการอะไร คุณต้องควรจะตอบคำถามยังไง คุณควรจะรู้อะไรบ้าง เช่น คุณควรจะทำอะไรได้บ้าง สมมติเวลาไปสัมภาษณ์งานนะคุณรู้ไหม ไม่รู้ไง คุณก็เลยต้องเรียนไง แต่ถ้าสมมติคุณ มาเรียนกับเราเราก็จะบอกให้คุณฟังว่าเอ้ยคุณควรจะตอบคำถามยังไง คุณควรจะเตรียมอะไรไปบ้าง ใน CV ของคุณควรจะมีอะไร แล้วทำไมเขาถึงจ้างคุณ แล้วทำไมเขาถึงไม่จ้างคุณนะครับ โอเคเราสอนอะไรบ้างนะครับ ก็ของเราก็จะเป็นหนักๆเลยนะครับ ก็จะเป็นเน้นที่กาแฟที่ออสเตรเลียเนาะก็จะเป็นกาแฟร้อนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟพวกคาปูชิโน่ลาเต้ทุกอย่างเลยที่เราเสิร์ฟที่ออสเตรเลียแล้วก็จะมีคำศัพท์ของที่ออสเตรเลียเช่น short black คืออะไร magic คืออะไร long black คืออะไร long macchiato คืออะไรสมมติถ้าเกิดคุณทำได้สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยไอ้ skill พวกนี้มันก็จะช่วยในการที่เราจะสมัครงานที่ออสเตรเลียเยอะมากๆนะครับ เราจะสอนตั้งแต่การจากศูนย์เลยนะครับ ตั้งแต่คุณทำช็อตเลย ชั่งกาแฟ เครื่องกาแฟ adjust ยังไงนะครับ speed bar ที่นุ่นใช้ยังไงเราจะไม่มีกาแฟ drip นะครับเพราะที่ออสเตรเลียจะเป็น speed bar ทั้งหมดนะครับ จะไม่มีกาแฟ drip ตีฟองนม เทคนิคการ split jug นะครับ ก็คือการแบ่งฟองนมให้เท่ากัน เวลาเขารับสมัครงานเนี่ยครับเขาจะให้คุณนะทำกาแฟ2แก้ว ถ้าคุณสามารถตีฟองนมนะครับทำกาแฟทำช็อตกาแฟอย่างถูกต้องนะครับ แล้วคุณสามารถทำกาแฟพร้อมกันในการเป่าฟองนมครั้งเดียว แล้วทำกาแฟได้2แก้วโอกาสที่คุณได้งานก็จะสูงมาก ถ้าเกิดเราไปที่นู่นเนี่ยร้านกาแฟเยอะมากนะครับ ก็อยากให้น้องๆมี skill นะครับ แล้วก็สิ่งที่ช่วยให้คุณได้งานคือ ฝีมือของคุณ skill ของคุณที่เราจะสอนนั่นเองก็คือการทำกาแฟร้อน การทำลาเต้ การทำคาปูชิโน่หรือกาแฟที่ออสเตรเลียมีอะไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็ สมัครเลย เรียนเลย ตอนนี้เราก็มีคาเฟ่ด้วยอยู่ที่หน้ามหาลัยแม่โจ้นะครับ ตรงประตูบางเขนเนาะก็สมมติว่าใครอยากลองชิมกาแฟสไตล์ออสเตรเลียนะครับ มีไวท์ดีๆนะครับ คน ที่มาลูกค้าเป็นร้านเราก็เป็นคนส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่เคยมาที่ออสเตรเลียกันหมดนะครับ ก็มาคุยกันเล่นกันได้ แล้วก็ อยากมาสอบถามอะไรบาริสต้าได้มา test ได้นะ มาเป็นนักสืบก็ได้นะบาริสต้าเราพร้อมนะครับในการที่จะทำกาแฟอร่อยๆให้ทุกคนได้กินกัน แล้วก็ ก็ฝากคลาสของเราด้วยละกันนะครับว่าโอเคตอนว่าเอ้ยสมมติถ้าเกิดคุณอยากไปเป็นนักเรียนที่ออสเตรเลียเนี่ยอยากไปทำกาแฟที่ออสเตรเลียเนี่ยก็ขอละกันนะครับถ้าไม่เรียนที่เราเนี่ยก็เรียนที่ไหนก็ได้นะขอให้มี skill ติดตัวไว้แล้วก็ เจอกันนะครับ บาย